อยากจะร้องไห้ อยากให้เวลาเดินช้าๆขอเวลา สักหน่อย อยากมองหน้า กัน อยากหยุดวันเวลานี้ไว้ นานเท่านาน อยาก จะร้องไห้ อยากให้เวลาเดินช้าๆขอเวลา สักหน่อย อยากมองหน้า กัน อยากหยุด วันเวลานี้ไว้ นานเท่านาน ก่อนเธอ ต้อง ไป
สุดติ่งกระดิ่งแมวมากนะครับวันนี้
เอาโจโจเดินดีๆอย่าไปเหยียบผ้าม่านเขา ยาวมาก
ชุดน้องนี่
มาข้างหน้านิดนึงอ่ะ
แนะนำตัวเองนิดนึงครับผม
จ้ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อเกดค่ะ นางสาวเชษลา Jiratchaya Chanpukdee ค่ะ จากคณะบริหารธุรกิจค่ะ
คณะบริหาร
จี๊ดจ๊าดมาก
เออนี่
เมื่อกี้
feeling น้องพี่ดูตามจอเนี่ย
พี่แนนร้องไห้เลยอะ
พี่หรอก
เพราะว่างวดคือแบบรู้สึกว่าพี่แนนแบบ มี feel อะ
คือมันไม่อยากจะร้องไห้จริงๆแบบ
คือเพราะว่ากู้กยศไม่ได้งวดนี้ ไม่รู้จะเอาเงินอะไรไปตก
ของเก่าก็ยังไม่ได้ส่งเลยเนี่ย ถาม feeling น้องเกดดีกว่าเพราะว่าแบบเขาสุดๆเลยนะเมื่อกี้เขาถ่ายทอดออกมาได้เต็มที่มากๆหนูนึก่ถึงอะไรตอนที่ร้องอยู่ลูก
เออ ใช
อ๋อ เออพอดี สุนัขที่บ้านเพิ่งเสียชีวิตอะค่ะ
เอาพี่โจมาเลี้ยงดีกว่าเนาะ
พอดีพี่เดินสองขานะลูกถ้าพี่เดินสี่ขาพี่มีหางด้วย
บางแก้วเลยนะมองหน้าพี่โจแล้วอ๋อถึงว่า feeling เขาได้เลยเมื่อกี้ไง
อ๋อ อ๋อคือสุ คือเราก็รักสุนัขตัวนี้บ้าง
ค่ะ
ใช่
ชื่ออะไรลูกอย่าชื่อเดียวกับพี่พี่ตบเลยนะลูก
โจ
ถ้าชื่อโจนะ
หยอก พี่โจ
พิธีกรพูดไปคนเดียวเลยลากน้องไปโบ้หัวหน่อย
ไอเรานี่อารมณ์ร้อนด้วยค่ะ พูดผิด
ชื่ออะไรครับลูก
ชื่อแพนด้าค่ะ
ชื่อแพนด้า
อื
ก็ชื่อเก่าพี่โจไง
ม
น้องแพนด้า
น้องแพนด้า
แต่มีตัวใหม่ยังตอนนี้
ไม่มีค่ะ
ไม่มีก็รอพี่แนนคลอดอยู่
อ๋อ คน เออ
อ๋อโอเคแล้วก็ต้องถามเกี่ยวกับความรู้สึกที่มีต่อ
อ่ะ
KU Band ทำไมถึงอยากอยู่
ใช่
KU Band นะครับ
จ้ะ
ค่ะก็โดยส่วนตัวหนูชอบร้องเพลงอยู่แล้วค่ะ แล้วก็ ยิ่งพอแบบมาเจอเข้ามาอยู่เกษตรศาสตร์นะคะก็แบบ
ครับผม
KU Band แบบว่าดูยิ่งใหญ่อลังการมาก พี่ๆทุกคนก็ร้องเพลงเพราะมาก
ถ้าหนูมองแต่หน้าพี่โจหนูจะรู้มันยิ่งใหญ่
หนู หนูดูหน้าพี่แนนเหมือนคนนั่งขัดสมาธิบนหน้า
คุณพระ หนูเล่นฉันแรงอ่ะ
ต่อ
เอาต่อดีกว่าจ้ะ
ค่ะ ก็เลยอยากเป็นส่วนหนึ่งใน KU Band ค่ะ
ครับ
ใช่ นะคะ
อืม
มีใครกระซิบอยู่ตรงนี้ด้วยไม่รู้นะ
นั่นเลย มีใครครับ กระซิบอยู่ในลำโพง
โอเคอ่ะนะจ๊ะน้องเกดเนาะเอาขอคะแนนเสียงหน่อยจ้ะลูกเพราะว่ามีการแปะดาวข้างหน้าจ้ะ
อ๋อครับ น่า ใช่
ค่ะ ก็วันนี้หนูก็ทำเต็มที่ที่สุดแล้วนะคะก็
มีป้ายไฟด้วยน่ะ
อ๋อ
เค
ค่ะ
มาเป็นแฟลชเดี๋ยวก่อนนะหนูป้ายไฟอีกรอบนึงได้ไหมลูก เกดจ๋า เงินงวดนี้ ให้ครบหรือยังเจ้าหนี้แกมาตามแล้ว
ทำไมมาทวงตอนนี้ล่ะคะน้อง
ทวงแล้วทวงอีกแล้วทวงอีกแล้ว
ให้กำลังใจเพื่อนสิคะ
จะดอกร้อยละร้อยอ่ะแม่ค้าให้
เออ แปะดาว
ค่ะก็วันนี้หนูทำเต็มที่แล้วนะคะ ก็ยังไงก็
ค่ะ
ช่วยเป็นกำลังใจให้แล้วก็ช่วยแปะดาวให้ด้วยนะคะ
ไปแปะดาวด้วย
ค่
ค่ะ
นะครับเพราะว่าช่องของน้องเกดเมื่อกี้ทางด้านหลังบอกมาว่ามีสแตมป์เซเว่นเต็มเลยนะครับ
ะ ไม่ใช่แปะประจำเซเว่นนะคะไม่ใช่ว่าจะแปะอะไรก็ได้นะคะต้องแปะดาวค่ะ
เห็นช่องปุ๊บแปะเต็มไปหมดนึกว่าจะบริจาคการกุศล
จ้า
เดี๋ยวขออีกนิดนึงน้องเกดเนี่ยปกติพาหนะที่น้องเกดขับรถกลับหอพักนะครับ
เขามีของส่วนตัวด้วยเหรอจ๊ะ
พี่แนนลองทายดู
อะไรอ่ะ
ปกติเขาจะมีพาหนะขับรถคือแบบ
กระต่ายควบกระต่ายปะ อะไรอ่ะ
ติดเล่นม้าหมุนตลอด ปกติหนูเป็นเด็กแว้นปะคะ
อะไรอ่ะ
ค่ะ
ค่ะยกล้อกลับหอเลยนะไม่มี
นี่เดี๋ยวเขาก็จะกลับชุดนี้เลยนะได้ข่าวว่าบ้านอยู่ปราจีนก็จะขับชุดนี้ไปหาคุณแม่คุณแม่คะวันนี้ มาร้องเพลงชุดนี้ค่ะ
ใช่แล้วก็เจอคนตามทางก็รับด้วยเพราะว่าใส่เสื้อกั๊กด้วยเป็นวินมอเตอร์ไซค์
เขาเป็นนักศึกษา
น้องฉี่แตกแล้วนะครับ
เอาล่ะให้น้องเกดไปพักผ่อนข้างหลังเวทีดีกว่า
นะครับ
นะคะขอเสียงตบมือกับน้องเกดอีกครั้งหนึ่งค่ะ
เอา อีกรอบหนึ่งนะครับ
ขอบคุณเกดเกด
เกดหนูปักเลยลูกปักตรงหัวน้องเกดเลยค่ะปักเลยลูก
ปักเลยจ้า
หนูรูด
เออ
หนูรูดนี่เลยค่ะหนูรูดหนาวเลยค่ะ
ค่ะ เอาระวังผ้าม่านลูกคุณแม่จะว่าไม่เอาผ้าม่านมานะ
น้องเกด
ไปจ้า
เมื่อคืนแม่ก็โทรหาเกดนะ
ค่ะ
เกดเมื่อคืนพายุเข้า บ้านไม่มีฝนเปียกเต็มบ้านเลยทำไมทำคนอย่างนี้
ร้องเสร็จรีบกลับนะลูกแม่บอก
พายุ